อะไรอยู่เนี่ย เมาส์เร็วจังเลยอะ
เจมอยู่เบียน
โอเค
ตรงนั้นมีที่อัพปืนด้วยเฮ้ยมันเอาไปแล้วตรงนี้ โผล่มา
Enemy spotted B.
โอ้โหลูกซอง โคตรโกงไอ้เหี้ย
เสียงเสียงเสียงไงพี่ลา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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
I'm out of here.
เต็มเราด้วย
Spike planted.
เต็มนั่นเกโกะ
One enemy remaining.
Bye-bye.
เหี้ยเจมโคตรโหด
Gotta go. Blocking sight.
ส่งสโมกไป
มันอยู่นี่
Blocking sight.
ไหนอะ
ตอนแรกเห็นอยู่แถวเนี้ย
Reloading.
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
อ้า
เออ อ้า
กูเก็บกูเก็บปืนให้
I'm out of here.
เฮ้ยเจมกูโดนจีอ่ะ
Go, go, go. My ult's ready.
เจมไม่มีปืนดีแต่มึงใช้ลูกซองเลย น่าจะเหมาะมึงมากกว่า มันอยู่อยู่เออยู่เอ
You should run.
ตัวเหี้ย
เฮ้ยใครอะ จีเลย อีกสองตัวกับระเบิดที่กำลังแพน ที่แพนไปแล้ว
Behind you.
One enemy remaining.
Inside.
อยู่ไหนวะ
โอ้ยอยู่เนี่ยจ้า มึงก็มึงตกใจเลยมึงสะบัดหน้าเลย
อ้าว
ไอ้เจ็บหลังมึง
Nope. No, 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 no.
กูยิงอย่างมั่วเลยเหี้ยโคตรมั่วเลย
Planted.
กูโดนลบกูโดนลบ
เรียบร้อย ไอ้เหี้ย เออเข้าหัวเลยแต่นัดเดียว กรุณาใส่หูฟังของคุณเดี๋ยวนี้
ใส่หูฟังไอ้เหี้ยอะไรกูว่าใส่หูฟังอยู่ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นโทรศัพท์
ยูเรียบร้อย โอ้เจ๊เจ๊เจ๊วิ่งไป เรียกอะไรวะ
เก็บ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 
เก็บเลย
มันจะพาเราไปหาคน
อ๋อนี่นี่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
Reloading.
สวย
เอ้าแม่งเออเลยทีนี้ เฮ้ยมันอยู่บนท่อเราแย่แล้ว เฮ้ยเปิด
Running low.
เจมมันแข็ง
ไอ้ยกูทำลายไม่ทันเลย แต่
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูอยู่นี่
เฮ้ยไม่มีใครไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เจอเจอเจมเจอ ขวา
ไอ้เอ้ย ฮึบฮึบ ฮึบโอ้
One enemy remaining.
มันมันมันอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ด้านหลังเหมือนกันเออมีสองตัว หรือเปล่าไม่รู้ มั่ว แต่กูได้ยินเสียงแค่นั้นแหละ นี่ไง เห็นไหม
Last player standing.
บอกแล้ว กูไม่ขี้จุ
<laughs>
Told you, race.
Go, go, go. My ult's ready. Here we go.
เฮ้ยเจมมันมีได้กว่า
Too slow. Oh yeah! Monster on the loose!
เฮ้ยเจมเจมมึงกำลัง
เจลาติน
นาโนคี
กูโดนเจลาติน
Last player.
เจลาติน
อ้าว
One enemy remaining.
อะไรคือเจลาตินวะ
กูโดนน้ำเจล
Spike planted.
กูทำอะไรกูทำอะไรไม่รู้
Bad move.
ตายหนึ่งครับ
เฮ้ยมันมีคนติดอยู่ในติดอยู่ในรั้ว
อ้า
One enemy remaining.
ยิงโง่มาก
Last player standing.
เฮ้ย
<laughs> ยิงโง่มากมันไม่สนหรอกเว้ยเฟิร์สฆ่าไปได้หนึ่งตัว
นี่เลยสิ่งนี้เลยเจปะรถแล่นไปด้วยกัน
ลุด
แค่ลูกซองกระบอกเดี๋ยวก็พอแล้วจี
ปืนไหนก็ฆ่าคนได้เท่านั้นแหละ
ใช่ มาแล้วมาแล้ว อ้ามันก็มี
มันมันมันใหญ่กว่าเรา
<laughs> ไอ้เหี้ยมันแพงกว่าเราสิ
กูตัดไปสองแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงสองตัวข้างล่างไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกันหรือไง
เออขอโทษนะล่ะ
<laughs> โทษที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  save ก็ได้วะเหี้ย
มี save อะไรทั้งนั้นแหละเป็นยาอ่อน จิบดิจิบดิจิบดิ อีกตัว
Watch out!
วาตันไป
อุ้ย
Gotta go. My ult's ready.
อ่าเรียบร้อยรี retake retake
Here we go. Too slow.
สวยหนึ่งเจม
โอ้ยเฮ้ยแม่งกูโดนไอ้อะไรวะ โดนป้อมมันยิง
ลำ อ่า
Area's clear.
กูเลยสไลด์ไม่ได้เลย
Found them.
อืมตาบอดเลยน้อง
ตาบอดเลยกู
จีบปืนขยะไหมเพื่อนปืนขยะ
โอ้ลูดเหรอ
เออลูดวิ่งลูดเลยวิ่งลูดเลย
กูอยู่กับพวกมึงเลย กูอยู่
อาจจะต้องอยู่คนละฝั่งนะ
เอลอง
คนละฝั่งอ่ะ
เอ้ยบีลองให้
เออจีอย่างนั้นกูก็ตายดีอ่ะ
<laughs> ไม่กูช่วยไง
จีมันควรจะอยู่ตรงนี้มันควรจะอยู่นี้เออมึงจะได้เห็น
ไม่มัน
กูเห็นตรงนี้แล้วมึงก็เห็นข้างๆกูไง เข้าใจปะมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
กูกูเอากูเอาเนี่ย
Reloading. I'm out of here.
จีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอ่อบีลองไม่ได้ดูนะ
Reloading.
โอ้ยปืนหมดปืนหมดปืนหมด
สวิช
นี่แน่สวย
เฮ้ยสไปแพนนู่นแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
ว้ายเหี้ยตกใจหมด เอาขนาดนั้นเลย
You will not kill
มันเป็นชุด
ไอ้เหี้ยเอ้ย วู้
Watch out!
เฮ้ยยังกูโดนหลังยิง
โอเมนเหรอไม่ใช่โอเมน
ใช่ใช่ใช่
โอเมนอยู่โอเมนอยู่ในโอเมน
ข้างนอกนะ
เฮ้ยยิงโดนด้วยไอ้เหี้ยกูยิงโดนด้วย
อยู่ใน ในขณะที่ทุกคนซื้อกูไม่มี
มาไหม
มาเอง
มาไม่เจ็บ
มา
เฮ้ยได้หนึ่ง
My ult's ready.
เจมระวังลองนะ
You should run.
มีออฟอยู่
เรียบร้อย
Spike down B.
เฮ้ยใคร ยิงกูนี่แน
One enemy remaining.
่
คอยฮิวอยู่
I'm out of here.
ไปทุกคน เอ
เมน
ภาพคนปัญญาอ่อนเลย
Go, go, go.
เฮ้ยเฮ้ย ร้อยสามสิบสี่หมอร้อยสามสิบสี่ เอ่อเลสเลสเจ็บมาก
You should run.
โอ้ยยังไม่เป็น
ฐานฐานมีหนึ่งตัวเจมโอเมน
โอโอเมน หมอเจ็บ
อื้อหือ
เลสเลสเลสก็เจ็บ่
วิ ง
B.
ก็บอกอยู่ว่ามีหนึ่งตัว
ไม่
ไปโดนสตัน หายเลย
หมดแล้ว
มันโดนสตัน
เจมกูเปิดซ้ายมึงเปิดขวาโอเคป่ะ หนึ่งสองสาม
โอเค ว้าย
เฮ้ยไอเคียเขาว่ามา
อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก
Go, go, go!
มาตอนนี้จะเอาจริงละ
โอเค
I'll show them. Lintik kayo.
ลินติกา โย
Gotta go. Watching here. Placing swarm grenade.
Surprise, motherfucker.
ว้าเหี้ยปืนมันดีกว่า
อ้าว
Spike down B.
Charges left.
มึงรวยขนาดนั้นเลยแน่ไอสัตว์เอาวันเดอ
โอ
Player
มาละ
้
standing.
กูโดน
เย้
เฮ้ยจีทิ้งกูจีมันไปเจ็ดแล้วกูแค่สี่เอง
Super easy to pick off.
อย่างจนเลยวะ
ไอ้เหี้ยพอมึงสองคนนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
Go, go, go!
กูเป็นหมอกูกูกูฮิวอย่างเดียวเว้ยแต้มฮิวกูขึ้น
แต่บุญ
Reloading.
เจมส์เราเชื่อในตัวนาย Let's go to duel list
This way. I'm out of here.
ไปหนึ่ง
เรียบร้อย
Reloading. Enemy spotted A. Here.
วู้เย้ย สู้ๆเพื่อน
Fight.
<laughs> เป็นกำลังใจ
Spike planted. My watch this!
Nope, nope. Nope, nope, nope.
ๆเอะเอะเอะ
Nope.
Last player standing.
อย่า
ถ้าเป็น จีในสมัยก่อนมันอาจจะตายไปแล้ว
One enemy remaining.
<laughs>
Alarm
กูเชื่อได้ว่า เมื่อกี้ไอ้เจี๊ยจีกำลังเม้มปากเลย
เออ
มึงแบบความรู้สึกมึงช้าไปไหมอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่างนั้นมึงตกใจยิงมันสักนัดก็ยังดี เฮ้ยมันอ่อนให้เหรอเนี่ย เฮ้ยมันอ่อนให้เรา
โอ้ย เฮ้ยมันอ่อนด้วยเรา
มึงคิดดู มันจะคิดผิดมาหันไว้ที่มันอ่อนให้เรา
ใช่เพราะว่าเราจะคิดกลับมา
เหี้ยกูขำว่ะไอ้เหี้ย มึงจะพลิกกลับมาเหรอ เหรอ ของสิ่งนี้จริงไอ้โง่
Turret out. I'm out of here.
เหี้ยเจ็บวิ่งเหรอ
วิ่งเลย ไหนวะเป็นมีเลย
เฮ้ยมันบายมันบาย
ฮิวหน่อยได้ไหม
มันเป็นเจม
ก้า
โอ้กูกำลังกดฮิวเลย เฮีย
Spike down B.
เอ้ยทำไมกระสุนกูเหลือแค่นี้อะ
เอ้ามึงมึงยิงอะไรอ่ะ
เหลือเจ็ดนัด จิมันจะฟันมึง
ฟันมึง
อย่าฟันกู
ไอ้เหี้ย
จีจีพ่อมึงไงเหี้ยไม่ต้องมาให้เกียรติกูไอ้ควาย
ทำไมทำไม warm warm อันนี้ warm
อันนี้มอมอ่ะ
เออเนี่ยคือ warm
เชี่ยกูอยากจะบีบคอตัวเองตายห่า
โอเค